สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม คลิปนี้มีเมนูใหม่มาฝากมาต้อนครับผม เป็นเมนูที่กินง่ายเนาะครับเนาะ แต่ว่าอาจสิหากินยาก เนื่องจากอาจสิยังบ่ทันมีผู้ใดเฮ็ดขายเนาะครับเนาะ แต่ว่าเป็นเมนูที่บ่าวบอยมักเฮ็ดกินอยู่เรื่อยๆครับผม มื้อนี้ก็เลยเอามาเฮ็ดสู่เบิ่งครับผม เราใช้เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับเด้อ หั่นออกมาให้มันติดนำกันเทิงมันอ่อนเทิงมันบักพร้าวนี่ครับ เนื้อสดๆนะครับเนาะ เราก็เอาส่วนที่เป็นเนื้อมาสับครับ หรือว่าเอามาฟักนี่แหละครับ เอาพอหยาบๆก็พอครับผม ถึงแม้สิปาดมันออกไปแล้ว แต่ว่าก็ยังให้ติดมันไปนำแหน่เด้อครับเด้อ เพราะว่าเมนูนี้ก็สิใช้วิธีการผัดเอานะครับ นี่ครับ และน้ำมันที่สิใช้ในการผัดก็คือจากมันเสือโดยตรงเลยครับผม นี่เลยครับ ติดไปนำกันทั้งมันอ่อนมันแข็งครับผม ความพิเศษของการใช้น้ำมันจากเสือร้องไห้มาผัดเนาะครับเนาะ ก็คือสิให้กลิ่นหอมเนาะครับเนาะ หอมนวลเนื้อแบบชัดเจนเข้มข้นขนาดเลยครับ นี่ครับ นอกจากเสือร้องไห้ก็จะมีในส่วนของพวกเครื่องในต่างๆเนาะครับ ก็คือเราสิเอามาเฮ็ดเป็นลาบแหละครับ เมนูนี้ก็คือเมนู อ่า ข้าวมันลาบแซ่บเนาะครับเนาะ นี่เลยครับ ก็สิมีตับ มีหัวใจ มีไข่หลังเนาะครับเนาะ สามสิบกีบ ดอกจอก คันแทนานะครับเนาะ ใส่เข้าไปนำกันครับผม เครื่องในนี่ก็หกอย่างแล้วนะครับเด้อ นี่ครับ ในส่วนของพวกเครื่องในดำเนาะครับเนาะ ที่เป็นสามสิบกีบ ดอกจอก คันแทนานี่เราต้องล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับเด้อ เพราะว่าเมนูนี้เราสิมาเฮ็ดลาบโดยใช้วิธีการผัดเนาะครับเนาะ คันมันยังมีกลิ่นอยู่นี่มันสิบ่แซ่บครับ นี่เลยใส่เครื่องในเยอะๆครับผม แต่ว่าส่วนตับหัวใจไข่หลังนี่บ่มีปัญหาครับผม เข้ากันดีครับกับเมนูนี้ เอากระทะขึ้นตั้งไฟแล้วก็เอามันเสือใส่ลงไปเลยครับผม เราสิเจียวจนกว่าจะได้น้ำมันออกมานะครับเนาะ แล้วก็ให้ก้อน อ่า ที่เป็นมันเนี่ยแข็งเป็นออกมาเป็นคือจั่ง อ่า กากเจียวเลยนะครับเนาะ นี่ครับ เราก็ใส่เข้าไปนำข้าวพร้อมครับ ก็สิได้กรอบๆมี texture ในข้าวมันไปนำกันพร้อมครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกระเทียมนะครับเด้อ ทุบๆสับๆครับ เอามาใส่นำกันครับ เพิ่มกลิ่นหอมนะครับเนาะ นี่ครับ เจียวเข้าไปครับ น้ำมันออกมาหลายแล้วครับผม นี่ใส่ข้าวตามลงไปครับผม แล้วก็ผัดเนาะครับเนาะ ให้จนข้าวเกิดความร่วนเนาะครับเนาะ แล้วก็เรียงเม็ดสวยนะครับ นี่ครับ ซิดๆผัดๆผัดๆไปครับ ข้าวที่ได้ก็สิหอมเนาะครับเนาะ หอมกลิ่นมันเนื้อครับผม เว้าซื่อซื่อแม่นผัดแต่ข้าวส่ำนี้ครับ เอาไปกินกับน้ำพริก หรือว่าเอาไปกินกับ อ่า น้ำปลา แจ่วกะปิอิหยังหมู่นี้ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วครับ ผัดได้ที่แล้วก็ใส่จานพักไว้ครับผม แล้วเราสิไปเฮ็ดในส่วนของลาบต่อนะครับเนาะ นี่ครับ ใส่กระทะใบเก่าล่ะครับ ยังมีกลิ่นหอมจากมันเนื้ออยู่เนาะครับเนาะ แล้วก็ข้าวก็บ่ได้ติดกระทะอิหยังเนาะ ใส่ต่อเนื่องได้เลยครับผม นี่ครับ เอาเนื้อลงมาผัดเนาะครับเนาะ เนื้อก็เป็นเนื้อเสือครับ มันยังมีไขมันในตัวอยู่ครับ เอาลงมาคั่วซะก่อนครับ เดี๋ยวมันก็สิมีไขมันในเนื้อออกมาเพิ่มครับผม จากนั้นเราจั่งใส่ส่วนที่เป็นเครื่องในตามลงไปเนาะครับเนาะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจนสุกเลยนะครับเด้อ สูตรนี้สิบ่ได้ใส่น้ำนะครับเนาะ อาศัยความมันจากเนื้อเสือร้องไห้นี่ครับ อ่า สิพาหมูสุกแล้วก็บ่ได้ติดกระทะครับผม การเฮ็ดวิธีนี้ก็สิได้กลิ่นหอมมันเนื้อแบบเต็มๆเลยครับ ทั้งอยู่ในข้าวแล้วก็ทั้งอยู่ในส่วนที่เราจะเฮ็ดลาบนี่ครับ สูตรนี้มันก็เหมาะกับการกินกับข้าวมันเนาะครับเนาะ คันเราไปใส่น้ำมันก็สิบ่ค่อยเข้ากันกับข้าวจ้าวปานใดครับผม มันอาจสิเหมาะกินกับข้าวเหนียวซะมากกว่าเนาะครับเนาะ นี่เลยครับ เป็นการคั่วนะครับ เห็นครับ สิมีน้ำมันมีน้ำออกมานะครับเนาะ สุกดีแล้วก็ปรุงรสเลยครับผม ใส่บักนาวครับ ใส่ผงนัวครับ ใส่น้ำปลาครับผม จากนั้นก็คนให้เข้ากันเนาะครับเนาะ ให้ผงชูรสละลายซะก่อนเด้อครับเด้อ นี่ครับ จังหวะนี้หอมหอมครับ หอมบักนาวขึ้นมาแล้วครับนี่ ครับ เข้ากันดีแล้ว ชูรสละลายแล้ว ใส่พริกป่นข้าวคั่วตามลงไปครับ แล้วก็ใส่หอมซอย แต่งสีสันจักหน่อยครับ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานเนาะครับเนาะ เมนูนี้แซ่บแซ่บท่านผู้ชม กินง่ายครับผม กินง่ายบ่ฝืนบ่หยังครับ ข้าวหลายๆกินเบิดจานได้เลยครับนี่ ได้การขนาดครับ คลิปนี้เราก็ถ่ายทำกันอยู่ที่สาขาขอนแก่นหม้องถนนเหล่านาดีนะครับเด้อ นี่ครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่อยากลองลิ้มชิมรสก็สั่งได้เลยครับ เมนูนี้เบิกหัวนำร่อง มีขายมีจำหน่ายอยู่ที่สาขาเหล่านาดีนี่แหละครับ กับอีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาจังหวัดอุดรเนาะครับเนาะ สั่งได้เลยครับ ส่วนสาขาอื่นๆเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นชลบุรี พิษณุโลก อุบล ร้อยเอ็ด ลาดกระบัง แล้วก็สกลนครเนาะครับเนาะ ถ้าพี่น้องอยากชิมก็เปิดคลิปนี่สั่งกับพนักงานได้เลยครับผม